สวัสดีครับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมช่างมี่เองนะครับ ก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะครับ ซึ่งมีพี่ FC ท่านหนึ่งส่งมานะครับบอกว่าส่งพระมาเลี่ยมนะครับ ได้ส่งพระมาครับมาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าพระข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงปรับกล้องก่อน ครับ ครับ นะครับ แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ทีนี้มาดูด้านในกันครับ ครับมาดูปึ๊บแกะกันครับ แกะดูกันนะครับ แพ็คดีมากเลยนะครับ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้นนะครับ ชิ้นนี้น่าจะเป็นเลี่ยมเข้า กรอบเงินนะครับ กรอบเงินพับหลัง ครับ จะมีพระอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะขอรับ ครับ นี่ก็เป็นพระที่พี่เขาส่งมานะครับ มีพระอะไรบ้าง เราก็จะมาแกะนะครับ แกะออกจากกรอบนะครับ ซึ่งเราได้นี่ครับ เป็นเต่านะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ เขาเลี่ยมเดิมมานะครับ พี่เขาให้แกะนะครับ เลี่ยมใหม่นะครับ แล้วก็จะมาแกะนะครับ ครับ ก็จะมาแกะนะครับ ขออนุญาตมีดกรีดเลยนะครับ กรีดเอาเทปกาวออกนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สีเป็นลงยาสีแดงนะครับ ครับ นี่ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ลงยาสีแดงนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ นี่ครับ เนื้อตะกั่ว โอ้แสดงว่าพี่เขาชอบพระเนื้อตะกั่วมากเลยนะครับเนี่ย สองชิ้นเลย <coughs> นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเลี่ยมเข้ากรอบนี่ครับ นี่ครับ เข้ากรอบเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ผมทำเสร็จอีกทีนึงนะครับสำหรับพระชุดนี้นะครับ <coughs> ผมก็จะให้ดูตั้งแต่เปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องเช็คพระนะครับ แล้วก็ดูตอนจบส่งงานอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าพระชุดนี้จะออกเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันตอนเลี่ยมเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ นี่ก็เป็นงานที่ลูกค้าได้ส่งทางไปรษณีย์มานะครับ ที่ท่านได้ส่งมานะครับ ผมก็ได้ทำคลิปตั้งแต่ส่งงานมานะครับ ถึงขั้น แกะตั้งแต่เริ่มแกะกล่องนะครับ อันนี้ก็เราก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ แป๊บนึง ครับ นี่ก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับเลี่ยมสีชานะครับ ที่เขาได้เลือกไว้นะครับ เป็นสีชาใสนะครับ นี่ครับ ชิ้นต่อมานะครับ นี่ครับ เป็นเขียวใสนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเป็นแดงใสนะครับเป็นเต่านะครับ และชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็น เลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินภาพหลังนะครับ คราวนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ทำการแพ็คนะครับ ใส่ห่วงแล้วก็แพ็คส่งกลับให้พี่เขานะครับ อันนี้ย้ำนะครับเป็นงานส่งทางไปรษณีย์นะครับ งานไปรษณีย์ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครจะเรียกก็เรียนเชิญนะครับนี่ก็มาอีกหนึ่งกล่องนะครับกล่องใหญ่นะครับ แล้วก็จะได้แกะดูนะครับว่ามีพระอะไรบ้างนะครับก็ขอส่งเคลียร์ส่งเป็นทีละชุดนะครับ แล้วก็ส่ง4องค์นี้แล้วก็จะได้เคลียร์ ชุดหน้าร้านนะครับ10กว่าชิ้นนะครับนี่ครับ10กว่าชิ้นนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับในช่อง ช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ1ไลค์คือ1กำลังใจนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ